ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ชะลอ เลื่อน หรือว่าเลิกไปเลย เพราะอะไร ทำไมรัฐบาลต้องโยกงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ที่จะใช้ในโครงการนี้ออกไป เพราะอะไร และโครงการนี้จะกลับมาเมื่อไหร่
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ทุกคำถามในทุกคำตอบ Money Trick กับอิงกชพันธ์จะมาบอกให้ฟังค่ะ เป็นที่ชัดเจนแล้วค่ะว่า ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่ สาม เป็นอันต้องเลื่อนออกไป PPTV Wealth นะคะ ก็เลยไปสอบถามกลุ่มเป้าหมายของเฟสนี้ก็คือกลุ่มวัยรุ่น ที่เขาจะไม่ได้เงินหมื่นแล้วว่าเขามีความคิดเห็นและมีความรู้สึกอย่างไร
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ด้วยซ้ำครับ เราไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น
คิดว่าน่าจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าได้น่าจะได้ไปนานแล้ว
รู้สึกว่าเอ่อเหมือนเขาไม่ได้คุยกันมาหรือว่าไม่ได้คิดมาตั้งแต่แรกอะค่ะแบบว่าไม่มีความรับผิดชอบเพราะว่าคนที่รอเขาก็รออย่างนั้นนะคะ
และสาเหตุที่ต้องเลื่อนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทออกไปก่อนนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีออกมาบอกชัดเจนว่า รัฐบาลจำเป็นต้องมีการจัดลำดับการใช้งบประมาณใหม่ เพื่อนำมารับมือกับสงครามการค้า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่แทรกเข้ามาและเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ ประเทศไทยก็ไม่ได้อยากให้เกิดปัญหานี้ขึ้นค่ะ แต่ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วถึง สอง รอบด้วยกัน ก็คือเฟสแรกนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ และเฟสที่สองนะคะก็คือผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นค่ะ จึงจำเป็นต้องโยกงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนี้ไปทำโครงการอื่นก่อนค่ะ
คืองี้นะคะเราต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เข้ามาแทรกเนี่ยคิดว่าประเทศไหนก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแปลว่าเกิดประโยชน์ที่ตรงไหนสูงสุดเราเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าเอ่อเราไม่เราไม่บอกว่ายกยกเลิกใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับมาทำอีกล่ะในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วอันเนี้ยการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรูปแบบเนี้ยจะได้ผลมากที่สุดเราก็มีความหวังว่าเราก็อยากจะให้อะไรที่มีประโยชน์สูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยเอ่อที่เอ่อคณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการเอ่อแจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ถามว่าตัวกระตุ้นไหนดีที่สุดสำหรับประเทศนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่
ซึ่งบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ที่เพิ่งประชุมไปเป็นครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็มีการเคาะออกมาแล้วค่ะว่า หก โครงการที่จะนำงบประมาณที่โยกมา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนี้มาทำนะคะ ประกอบไปด้วยโครงการที่หนึ่งค่ะ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ โครงการที่สองนะคะ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับระบบโลจิสติกส์และคมนาคม ส่วนโครงการที่สาม เป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวส่วนโครงการที่สี่ค่ะ เป็นโครงการช่วยเหลือภาคธุรกิจค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากการส่งออกและได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ อย่างเช่นธนาคารออมสิน มีการปล่อยสินเชื่อซอฟท์โลนค่ะ ภายใต้วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทและโครงการที่ห้านะคะ เป็นโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนค่ะ เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านอย่างยั่งยืนและมั่นคง ส่วนโครงการที่หกนะคะ เป็นโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ค่ะ และการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาค่ะ ซึ่งรัฐบาลมองว่าทั้ง หก โครงการนี้นะคะ ถือว่าจำเป็นอย่างเร่งด่วนค่ะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่สำหรับโครงการ Digital Wallet นะคะ เราไปย้อนไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยค่ะ แล้วเมื่อพรรคเพื่อไทยก้าวมาเป็นรัฐบาลก็เดินหน้าโครงการนี้ โดยโครงการนี้ในครั้งแรกนะคะ มีเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายถึง ห้าสิบ ล้านคน ภายใต้งบประมาณถึง ห้าแสนล้านบาท โดยตอนนั้นนะคะ มีการให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เพื่อจะใช้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็คือ Digital Wallet แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็เป็นการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีโดยตรงโดยเฟสที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้พิการค่ะ โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการ ตอนนั้นนะคะ มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนค่ะ โดยมีวงเงินงบประมาณนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ การโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีในครั้งนั้นนะคะ สามารถกระตุ้น จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะและเฟสที่สองค่ะ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ก็คือกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จำนวนทั้งสิ้น สาม ล้านคนค่ะ งบประมาณอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาท ในครั้งนั้นนะคะ ผู้สูงอายุหลายคนนะคะ ที่อยู่ในเงื่อนไขของโครงการได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีค่ะ และสามารถกระตุ้น จี ดี พี ได้ราว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสรุปว่าโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนั้นสามารถดำเนินการได้เพียง สอง เฟสเท่านั้นนะคะ โดยใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท และสามารถกระตุ้น จี ดี พี โดยรวมได้เพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลประกาศเฟสที่ สาม ค่ะ กำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหกถึงยี่สิบ ปีจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้นประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคน ใช้งบประมาณประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และจะแจกเงินในช่วงประมาณเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นอันต้องเลื่อนแล้วก็ชะลอออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าเกิดสงครามการค้าขึ้นมา แต่สุดท้ายนะคะ ยืนยันหนักแน่นค่ะว่ารัฐบาลจะไม่ยกเลิกโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามีสงครามการค้าแทรกเข้ามาก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าในอนาคตนะคะ สถานการณ์เหมาะสม สถานการณ์เศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะนำโครงการนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้ง แต่ก็มีคำถามนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นกี่โมง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ